อยู่ที่ บ้านโพนสะอาดนะครับ เมืองมหาไซแขวงคำม่วน หรือว่าเขาเรียกกันหลักหกนะครับ เป็นที่ตั้งของเมืองมหาไซนะครับ หรือว่ามหาไซใหม่นั่นแหละ โอ้ลมแรงนะครับ เป็นเมืองที่เงียบเงียบครับ มหาไซใหม่นะครับ มหาไซเก่าก็ อยู่ริมเซบังไฟนั่นแหละครับแถวบ้านโพวานั่นแหละครับ นี่นะฮะ ก็หลักหกก็หมายความว่าอยู่ห่างจากมหาไซเก่านั่นนะครับหกหลักนะครับ มหาไซใหม่เนี่ยเขาก็ วางผังเมืองดีนะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ แต่ว่าก็ คนมาอยู่น้อยนะครับ วันนี้จะพาไปมหาไซเก่านะครับ แล้วก็ จะเดินทางสู่เมืองบูรพานะครับชายแดนลาวเวียดนามแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเป้าหมายที่ตัดสิงลือนะครับ เพราะว่าผมขึ้นไม่ได้แล้วครับ กำลังเป็นที่นิยมเลย จะไปแค่บูรพานะครับไปดูถนนหนทางตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็บรรยากาศช่วงหน้าฝนนี่มันน่าจะสวยอะ แล้วก็จะไปอัปเดตข้อมูลมหาไซเก่าเนี่ยนะครับเพราะว่า ตอนผมมาตอนหน้าแล้งเนี่ยมันเหลืออยู่ ถนนเนี่ยอีกหกหลักเองนะครับจากมหาไซเก่าเนี่ยมา มาปากทางนี่นะครับ เป็นทางเบตงนะ แต่ทีนี้นะครับผม ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาก็จะทำให้เสร็จภายในภายในปีนี้แหละครับก็กำลังทำอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทำถึงไหนแล้วนะครับ อีกหกหลักเอง บังเอิญไปเจอผู้รับเหมาทั้งสองทั้งสองเจ้าเลยนะครับสองช่วงนะฮะ อีกเจ้าหนึ่งเป็นคนไทยนะ เป็นผู้รับเหมาใน เอส ซี จี นะครับ พ่อเป็นคนอากาศอำนวยเจอกันที่ยมราชนะครับ อีกคนหนึ่งเป็นบริษัทลาว ก็ คนหนึ่ง เจอที่ยมราชอีกคนหนึ่งเจอที่มหาไซเนี่ยครับร้าน เอ่อเฝอแซบ นางทานี่แหละครับ โอ้ยลมแรงมากๆเลย ใครรู้ทางลัดก็มาตามทางที่ผมมานี่ก็ ไม่ต้อง ลุยถนนขรุขระ มากนะครับ ก็จะใกล้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเอาตั้งแต่ปากทางเลยก็สองกิโลแหละครับ เนี่ยสภาพเมืองก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ ไม่มีอะไรนะฮะ นะฮะก็มาถึงสามแยกนี้ เขากำลังทำถนนพอดีเลยนะ ก็อาจจะช้าหน่อยแล้วเนี่ย สามแยกนี้ก็ทำ อะไรใหม่เนี่ย ร้านค้าเหรอ โอ้ น่าจะยากนะเนี่ย การจราจรติดขัดครับ ตรงนี้แหละ กำลังทำถนนนะครับก็อย่างว่านะครับก็ต้องแบบ นะ ก็ลำบากหน่อยนะรถมา นะ ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไม่นานก็ได้ใช้ทางดีแล้วนะครับ ใส่น้ำมันก่อนครับ แล้วก็เร่งมือทำนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะทำ เททางฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดแล้วก็ ค่อยเททางฝั่งขวาหลักการทำเนาะ ก็ น่าจะใกล้แล้วครับอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ แปลกไม่ค่อยมีรถบรรทุกหรือว่าเขาให้สต็อปไปก่อนนะ นี่นะครับกำลังลงมือทำอยู่นะครับ นี่กำลังอบผิว <laughs> อบผิวนะครับให้มันแห้งนั่นแหละครับ หนาอยู่นะครับต้องทำแบบนั้นหนาแบบนี้แหละครับมันถึงจะรองรับรถบรรทุกหนักได้นะ เพราะว่ามันทำไปถึงโรงงานปูนซีเมนต์ คำม่วนซีมังนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากนะครับก็มีแต่น้ำกับน้ำนะครับมหาไซเก่านะฮะ มันเป็นลุ่มน้ำนะครับลุ่มน้ำเซบั้งไฟนะครับ โอ้ลมแรงครับ น้ำ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ลงไปแล้วนะลงไปหลายเติบแล้วนะลงไปประมาณสี่สิบเซนได้บ้างนะครับ ไม่กี่วันก่อนนี่คือ หนักเลย เอาลอยไป ไหนเนี่ย ถ่ายดูบรรยากาศช่วงน้ำหลากนะครับเมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะครับ มหาไซเก่าลุ่มน้ำเซบั้งไฟนะครับ นี่คือถิ่นที่อยู่เก่าของคนทาง อำเภอเมืองสกลนครอำเภอกุดบาก โพนนาแก้วเต่างอย บางส่วนนะครับสุมานนะครับเคยอยู่บริเวณ เมืองมหาไซกองแก้วนี่นะครับ เปิดกระตึกกระดุ้ง <laughs> ได้บ่ โอ้เพิ่นว่าได้อยู่เด้เพิ่นว่า ถ้าน้ำเยอะไปมันก็ไม่ได้นะน้ำน้อยหน่อยก็จะได้อยู่นะครับ ลมก็แรงนะครับบรรยากาศ หาอยู่หากินนะครับช่วงน้ำหลากนะ ถ่ายให้ดูนะครับ หนา <laughs> ได้แบบนี้นี่ก็โอ้โหสบายแล้วครับไม่ต้องกลัวพังนะครับ เห็นว่าทางแขวงออก คนละครึ่งกับ เอส ซี จี นะครับไอ้กับคำม่วนซีมังนะครับ ก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละครับเพราะว่า รถบรรทุกมันเป็นรถบรรทุกมาจากคำม่วนซีมังทั้งนั้นเลยนะครับ มาเกินให้รถเขาไปก่อนนะครับ ถ่ายคลิปเขาก็ <laughs> งงๆว่าทำไมผมถึงมาจอดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเออมัน จะเสร็จแล้วนะครับนะฮะเขตบ้านมหาไซใหม่นะครับ นี่แหละนะครับ โอ้ยมหาไซเก่านะครับผมนี่ก็เลอะเทอะนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันเสร็จมา พอสมควรแล้วนะครับได้ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่โน้นนะครับ ตั้งแต่หลายเดือนก่อนมาก ตั้งแต่เดือนเมษายนเลย แล้วเขาก็มาทำต่ออีกนะครับผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมทำแค่ <laughs> ทำไมทำแค่ ไม่ทำให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ได้คำตอบนะครับว่าเขาทำจนเสร็จแล้วนะครับ อ่าเขาทำจะเสร็จแล้วนะครับไกลแล้วครับอีกหกกิโลก็จะทำให้เสร็จนะครับ มหาไซเก่า คนทางเมืองมหาไซกองแก้วนี่แหละครับก็ไปอยู่ทางสกลทางนครพนมครับ เพราะว่าเขตมหาไซก็ ก็เอาตามเซบั้งไฟนั่นแหละครับ ปัจจุบันก็จะมีทั้งเมืองมหาไซ มีทั้งไซบัวทองมีทั้งยมราชนะครับมีทั้งบัวลภา การอพยพโยกย้ายของคนทางมหาไซกองแก้วไปทางฝั่งโน้นนี่ไปแบบละมุนละม่อมนะครับไม่ได้ไปแบบบีบบังคับนะครับ คือทางกรมการเมืองของมหาไซเนี่ย ยินยอมพร้อมใจ ไปนะครับ ไม่มีการต่อสู้ขัดขืนก็ดังนั้น เขาจึงได้คนเยอะครับ นะฮะ ตั้งอยู่ริมเซบั้งไฟ ดังนั้นเวลาน้ำท่วมมันก็คงท่วม ก็ใช้เรือนะครับ นี่นะฮะ เราก็ทำนาปีอยู่นะ แต่ว่าถัดไปก็โน่นนะฮะมีแต่น้ำกับน้ำนะครับ ห้ามจอดตลอดทาง ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาไพร่เยอะนะ ได้ไพร่เยอะได้คนติดตามไปเยอะนะครับทาง เ เมืองมหาไซเนี่ยจึงได้เป็นใหญ่ที่สกลนครนะครับ โอ้อันนี้บ้านงามเลยเนี่ย เศรษฐีใหญ่แล้วถมดินแบบถมสูงพอถมแล้วก็ได้ที่ดินเลยนะครับ ก็ ผู้นำนะครับเจ้าเมืองสกลนครใน ยุคต่อมาก็จะเป็นต้นตระกูลของ นามสกุลพรหมสาขาณสกลนครนะครับ เครื่องจักรเหมือนเขาจะทำทางนะครับ หัวเซบั้งไฟ คือให้รถบรรทุกไปก่อนก็เพื่อสะดวกในการถ่ายคลิปนั่นแหละครับ <laughs> ฝั่งนี้คือโพวานะครับ โพวาในตำนานเหมือนกันนะคู่กันนะครับ อ่าตำนานของไทยสกลนะครับ จะบ่งบอกว่ามาจากมหาไสกองแก้วกลุ่มหนึ่งแต่อีกทางกลุ่มหนึ่งก็บอกว่ามาจาก โพภูวานากระแดงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือน่าจะเป็นโพวา มากกว่านะครับ โพวานากระแดงก็เป็นกลุ่มเมืองสองเมืองนะครับ ทางเบตงก็มาถึงหน้า โรงงานปูนซีเมนต์นะครับซีมังคำม่วนซีมัง ซึ่ง กลุ่ม เอส ซี จี มาลงทุนนะครับร่วมทุนกับกลุ่มทุนลาวนะครับ เพราะว่าการที่จะได้สัมปทานอะไรก็ต้องอาศัย ทางกลุ่มทุนลาวนะครับ เป็นโรงงานขนาดใหญ่ของลาวใหญ่ที่สุดนะครับโรงงานปูนซีเมนต์มีกำลังการผลิต มากที่สุดของลาวนะครับ คำม่วนซีมัง ซึ่งก็ เขาก็จะขนปูนผงนั่นแหละครับ ไปบรรจุ ทางฝั่งโน้นนะครับ คนไทยก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าใช้ปูนจากลาวอยู่นะครับ น้ำเต็มเลย <laughs> นั่น คำม่วนซิมังบ้านโพวาเมืองมหาไสนะครับ โอ้ยพื้นที่สัมปทานอีก ตายแล้วเกิดใหม่อีกสิบชาติก็ไม่หมดครับ เอาแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้พูดถึงทั่วแขวงนะครับ คำม่วนเป็นแขวงที่มีทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ปูนซีเมนต์ หินนะครับ แร่ธาตุต่างๆเนาะ โอ้ลมแรงครับ บริษัทคำม่วนซีมัง นะครับ ถ้าไม่กี่วันก่อนนี้น้ำน่าจะท่วมตรงนี้นะครับเนี่ย ลดลงไปเยอะแล้วนะครับ เต็มเลยน้ำเต็มมะกอกเลยครับเนี่ย ท่านนะครับ พื้นที่น้ำท่วมนะครับ พื้นที่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ทำนาปีนะครับเขาไว้ทำนาแซงนะครับ เขาก็เอาไว้หาปลานะครับช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ถนนในแขวงคำม่วนนี่ก็ ลาดยางเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับ ก็มีข่าว คราวนะครับ เขาจะทำถนนทำขัวข้ามไป สวรรณเขตนะครับข้ามเซน้อยที่บ้านแก้งจอนนะครับ คือถนนเนี่ยถ้าปล่อยให้รถบรรทุกหนักวิ่งเนี่ยก็มันก็ไม่นานก็พังหรอกครับถนนแบบ มันไม่ได้หนามากนะครับ เรามารอดูกันนะครับว่าเขาจะปล่อยให้รถบรรทุกหนักวิ่งหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ